ถ้าหากจะพูดถึงผลไม้ที่มีคุณค่าทางอาหาร ซึ่งบรรดาคนรักสุขภาพนิยมชมชอบแล้ว เสาวรสนับเป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่จัดว่ามีคุณประโยชน์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นวิตามินชนิดต่างๆ กรดโฟลิก ธาตุแคลเซียม ธาตุเหล็ก แมกนีเซียม ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม สังกะสี และคาร์โบไฮเดรต รวมทั้งใยอาหารที่มีปริมาณสูงอีกด้วย โดยเสาวรสสามารถรับประทานได้ทั้งที่เป็นผลสดๆ หรือจะนำไปปั่นทำน้ำเสาวรสก็มีความอร่อยไม่แพ้กัน ดังนั้นเมื่อมีความต้องการสูงแล้ว
ก็เลยเออ
แน่นอนว่าเสาวรสก็ย่อมจะมีราคาดีตามไปด้วย
จากเมล็ดที่หน้าบ้านนะครับก็คือมันเพาะง่ายต้นนี้ ต้นนี้คือเมล็ด
คุณผู้ชมครับ เสาวรสเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่กำลังเป็นที่น่าสนใจนะครับ เนื่องจากว่าขณะนี้เสาวรสมีราคาค่อนข้างที่จะดี ผู้รักสุขภาพ หลายๆท่านนะครับ ก็พยายามที่จะหาเสาวรสมารับประทาน เนื่องจากว่าเสาวรสนั้นให้คุณค่าทางอาหารมีวิตามินซีที่สูง รวมทั้งคุณค่าทางอาหารอื่นๆด้วยครับ
ลำต้นทั่วไปคือมันขึ้น
คุณนิรันดรหนูทองเกษตรกรชาวตำบลตาเซะอำเภอเมืองจังหวัดยะลา
มันไม่รกด้วยนะมันไม่รกด้วย เราปลูกอะไรมันก็ง่าย
ซึ่งได้เริ่มปลูกเสาวรสส่งขายบอกว่าเป็นความบังเอิญที่ได้ปลูกเสาวรสไว้ในบริเวณสวนหน้าบ้านจำนวนสองต้นเมื่อสองปีที่แล้ว
ใช่ เหมือนมังคุดนะครับ คล้ายๆมังคุด แกมแกมของมัน
เพื่อรับประทานเอง แต่เมื่อเห็นว่าน่าจะเหลือจึงทดลองนำมาวางขายในแผงที่ตลาดเกษตรอำเภอเมืองยะลา ก็พบว่าเสาวรสมีลูกค้าซึ่งเป็นกลุ่มผู้รักสุขภาพมีความต้องการเป็นจำนวนมาก จึงได้นำเสาวรสพันธุ์ไทยนุง ซึ่งมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวผลใหญ่มาปลูกในสวนกว่า สองร้อย ต้น ซึ่งขณะนี้กำลังผลิดอกออกผลให้เจ้าของสวนได้เก็บผลผลิต
ให้เหลือลำต้นเดียว
ส่วนราคาก็ตกประมาณกิโลกรัมละห้าสิบบาทเลยทีเดียวครับ
ไอ้ดาวเขาเรียกว่าดาวดาวด้วย ดาวที่พัน มันนะ ก็เอาของหน้าบ้านนะครับปลูกไว้ต้นสองต้นขึ้นตามธรรมชาตินะลองมาปลูกก็ไปขายได้วันละโลสองโลมันไม่ไม่พอครับคือความต้องการของตลาดคนซื้อ เยอะครับ ก็เลยว่าเล็งเห็นจุดตรงนั้นก็เลยว่ามาขยายดีกว่ามาขยายที่สวนของเองก็คือเพาะเมล็ดเลยครับจากเมล็ดเมล็ดสดๆนะครับ ก็คือเอามาเพาะเอง ก็เอามาลงไว้ประมาณสองร้อยต้นสองร้อยต้นนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณปีเดียวปีเดียวครับก็ออกลูกออกผล
จากคุณค่าทางอาหารและปริมาณความต้องการที่ยังมีอีกเป็นจำนวนมาก เสาวรสจึงเป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับเกษตรกรที่ยังมีพื้นที่ว่าง หรือกำลังมองหาพืชเศรษฐกิจชนิดใหม่ เพื่อปลูกเป็นรายได้เสริมครับ ทีมข่าว เอ็น บี ที ยะลารายงาน
ครับตอนนี้เริ่มเหลืองแล้วครับเริ่มเหลืองแล้วเริ่มเหลืองเดี๋ยวจะมีมันจะมีแกน